สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้พามาส่งงานกันที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ขอบคุณคุณชุณห์มากนะคะ ที่ให้เราได้ทำสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้ให้ค่ะสระนี้เป็นสระสกิมเมอร์นะคะ ขนาดสระนะคะ ความกว้างนะคะ วัดจากขอบนอกถึงขอบนอกนะคะ4เมตร40ค่ะ และความยาวนะคะ11เมตร40นะคะ ภายในสระนะคะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาติสีอ่อนนะคะ น้ำจะออกมาสีใสฟ้าปิ๊งปิ๊งแบบนี้เลย มีหัวนวดจากุชชี่แรงๆแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนขอบสระนะคะ เป็นหินธรรมชาติเหมือนกันค่ะ แต่เป็นตัวขัดหยาบนะคะอันนี้ก็จะไม่ลื่นนะคะ แต่ว่าลวดลายก็อาจจะไม่สวยเหมือนตัวลื่นนะคะ ส่วนไม้ระแนงนะคะ เราก็รับทำนะคะ แต่เป็นโครงเหล็กนะคะ อันนี้เป็นโครงเหล็กกาวไนท์ค่ะ ไม้เป็นไม้คอนวูดนะคะ ที่อบสีมาจากโรงงานเลยจ้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากให้เราไปทำสระว่ายน้ำให้ค่ะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยจ้า ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านกันเลยทีเดียว วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ